ครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพุธไอ้ขอประทานโทษครับ <laughs> ประจำวันอังคารครับ ประจำวันอังคารที่เจ็ดนะครับกุมภาพันธ์ เมื่อวานฮานอยปกติก็เสียดายครับแต้มเดียวจริงๆแต้มเดียวแตกสามตัว เนาะแต้มเดียวครับต้องเจ็บใจเมื่อวานนี้เด่นมาทั้งคู่นะครับเด่นมาทั้ง เด่นมาทั้งสี่มาทั้งเก้าไอ้มาหมดอะคือมาสี่แปดเก้า เก้าแปดสี่มาแต่เพียงแต่สี่แปดเก้าแยกร่างนะครับ ก็ขารูดพอกล้อมกลิ่มไม่พอกลุ้มกลิ่มครับถ้าขาเจาะต้องขออภัยครับ เนาะเมื่อวานมีสี่หนึ่งเก้าครับมาสี่เก้าสองแต้มเดียว ลุ้นต่อวันนี้ครับก็ต้องขออภัยนะครับ รถแซงกันหน้าบ้านวิ่งไม่ไหวยังจะแซงกันอีก วันนี้ในสุดหนึ่งครับ วิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งครับ ก็ จ่อนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าครับหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งหก สี่หก แปดเก้าครับ มาสี่เข้าไปครับ สามตัวครับสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งหก สี่สี่หก สี่หกหก สี่เก้าแปด แล้วผมจะรันอะไรให้ดูนะครับ หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ สี่เก้าสองระวังสี่เก้าสามนะครับเพิ่มทีละแต้มนะครับระวังให้ดีครับหนึ่งเก้าสี่ สี่เก้าสอง หนึ่ง สี่เก้าสาม นะครับใครลองเล่นดูก็ได้นะครับ